พระอุบาลีเถระเมื่อจะกล่าวสอนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุออกบวชใหม่ด้วยศรัทธายังใหม่ต่อการศึกษา พึงคบกัลยาณมิตรผู้มีอาชีวะบริสุทธิ์ไม่เกียจคร้าน ยังใหม่อยู่ในหมู่สงฆ์พึงเป็นผู้ฉลาดศึกษาพระวินัย พึงเป็นผู้ฉลาดในสิ่งที่ควรและไม่ควร ไม่ควรประพฤติตนเป็นคน ออกหน้า ออกตา ภาษิตของพระอุตรเถระ พระอุตรปาลเถระได้กล่าวคาถาไว้ดังนี้ว่า เบญจกามคุณ ซึ่งทำให้ลุ่มหลง ได้ทำเราผู้เป็นบัณฑิตสงบ สามารถค้นคว้าประโยชน์ได้ ให้ตกอยู่ในโลก เราได้ตกไปในอำนาจแห่งมาร ถูกลูกศรคือราคะเสียบติดแน่น ก็ยังสามารถเปลื้องตนจากบ่วงมัจจุราชได้ กามทั้งปวงเราละได้แล้ว ภพทั้งปวงทำลายได้แล้ว การเวียนว่ายตายเกิดสิ้นไปแล้ว บัดนี้ไม่มีการเกิดอีก